แชร์เรื่องทำยังไงให้ลูกนอนยาวค่ะ <laughs> เป็นปัญหาโลกแตกของแม่ๆอีกหลายหลายคนเลยนะคะ จริงๆแล้วปัญหานี้นะคะ มันไม่มี one answer fit all ค่ะ หรือว่ามีวิธีการเดียวที่จะให้คำตอบกับทุกคนทุกเด็กทุกคนในโลกนี้ว่าทำอย่างนี้แล้วจะได้นอนยาว เพราะมันมีหลายเทคนิคหลายวิธีการหลากหลายมากมายเลยค่ะ แต่ว่า ทำยังไงให้เรารู้ว่า วิธีการนั้นๆเนี่ย มันเหมาะกับลูกของเราค่ะ เพราะว่าลูกของเราเนี่ยมีหลายเราต้องมันมีปัจจัยจริงๆแล้วมันมีปัจจัยหลายอย่างมากๆเลยค่ะ ที่จะ ประเมินหรือว่าที่จะดูว่าลูกของเราเนี่ยควรที่จะใช้วิธีไหน อย่างเช่นน้ำหนักของลูกเราแค่ไหนแล้ว อายุเท่าไหร่แล้ว นอนกี่โมง นอนกลางวันหรือเปล่า นอนในลักษณะไหน เป็น co-sleeping หรือว่า sleep ในคลิป หรือว่าเป็นนอนยังไง คือมันมีเป็นรายละเอียดเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วอยากที่จะบอกทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าการนอนของแม่เนี่ยมัน มีผลต่อทุกอย่าง อย่างเช่นอย่างแรกเลยคือมีผลต่อสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตของแม่เองค่ะ แล้วถ้าแม่อารมณ์ดีเนี่ย การรับมือกับลูกในช่วงระหว่างวันหรือช่วง แล้วก็การรับมือกับทุกอย่างรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นงาน ครอบครัว พ่อแม่ หรือว่า พ่อหรือพี่น้องหรือว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะดีขึ้นค่ะ เพราะว่าการนอนเนี่ยสำหรับคนอื่นไม่รู้นะคะ แต่ว่าสำหรับตัวเองเนี่ยสำคัญแบบเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ ต้องได้นอนค่ะ <laughs> ถ้าไม่ได้นอนเนี่ยทุกอย่างมันแบบ แย่ไปหมด อารมณ์เนี่ยคือ ค่อนข้างสำคัญเลยอะหงุดหงิดมากเลยค่ะ คืออยากช่วยทุกคนอยากช่วยแม่ทุกคนจริงๆ ให้ได้นอนอย่างน้อยก็ 6 ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ ต่อคืน 6 ชั่วโมงติดต่อ ไม่ต้องติดต่อกันก็ได้ ให้มัน 6 ชั่วโมงก่อน <laughs> เพราะว่ามันมีหลายองค์ประกอบที่จะตัดสินว่าลูกของคุณเนี่ยเหมาะกับวิธีไหน แล้วก็ใช้วิธีไหนได้หรือไม่ได้เนี่ย ถ้าอย่างนั้นอยากให้มา ทักเข้ามาแล้วก็คุยกันส่วนตัวมากกว่าค่ะ ถ้า ชอบคลิปนี้หรือว่าอยากรู้วิธีการอ่ะก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด follow มานะคะที่เพจ Mama Ae เลี้ยงลูกให้สนุกแล้วก็มีความสุขไปด้วยกัน แล้วก็มานอนหลับให้เต็มอิ่มด้วยกันด้วยค่ะ บาย